สวัสดีค่ะ พบกับการรายงานข่าว SNRU News กับดิฉันสโรชาอนันต์ หัวข้อข่าวแรกในวันนี้ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษา ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับศูนย์สุขภาพจิตที่ 8 อุดรธานี จัดประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้นำนักศึกษา ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ ในวันที่ 14 มกราคม 2568 จัดขึ้นที่ห้องประชุมกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์อาคาร 20 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยมีอาจารย์ดร.พรเทพเสถียรนพเก้ารองอธิการบดีกล่าวเปิดการประชุม จากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษโดยนายวีรพงษ์เรียบพร นักวิชาการสาธารณสุขศูนย์สุขภาพจิตที่ 8 ในหัวข้อความสำคัญของการดูแลและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตของนักศึกษา และหลักการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการศึกษา และนักศึกษาให้มีความรู้ ความเข้าใจ และทักษะในการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางใจ โดยมีบุคลากรและนักศึกษาสนใจเข้าร่วมกว่า 60 คน คณะวิทยาการจัดการจัดกิจกรรมวัยรุ่นปล่อยของครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 วันที่ 15 มกราคม 2568 คณะวิทยาการจัดการร่วมกับศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดโครงการพัฒนาผู้ประกอบการรุ่นใหม่ วัยรุ่นปล่อยของครั้งที่ 4 ประจำปี 2568 จัดขึ้นที่บริเวณลานกิจกรรมหน้าคณะวิทยาการจัดการ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา อธิการบดีกล่าวเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สามารถ อัยกร คณบดีคณะวิทยาการจัดการกล่าวรายงาน ภายในงานมีการบรรยายพิเศษการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ จากทูเฟิร์น อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และการจัดตลาดนัดผู้ประกอบการโดยนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการจำนวน 45 ร้าน และกิจกรรมการแสดงดนตรีโดยมีอาจารย์และนักศึกษาสนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก สถาบันวิจัยและพัฒนาจัดงาน Student Research Conference 2025 วันที่ 15 มกราคม 2568 สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดงานนำเสนอผลงานวิจัยนักศึกษาระดับปริญญาตรี Student Research Conference 2025 โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา อธิการบดีกล่าวเปิดงาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาคร อินทชัย ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนากล่าวรายงาน จัดขึ้นที่หอประชุมจามจุรี 2 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่ได้รับทุนสนับสนุนการทำวิจัยจากมหาวิทยาลัย ได้แสดงศักยภาพผ่านการนำเสนอผลงานวิจัยในรูปแบบโปสเตอร์ ซึ่งในปีนี้มีนักศึกษาสนใจส่งผลงานวิจัยทั้งหมด 5 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มสังคมศึกษา กลุ่มการศึกษาพิเศษและภาษาอังกฤษ กลุ่มภาษาไทย กลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศและวิทยาการข้อมูล กลุ่มวิทยาศาสตร์ประยุกต์ รวมทั้งสิ้นจำนวน 56 ผลงาน มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมจัดงานมหกรรมมะเขือเทศ ประจำปี 2568 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกับสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดสกลนคร และบริษัทดอยคำผลิตอาหารจำกัด จัดงานมหกรรมมะเขือเทศ Tomato Symposium ในระหว่างวันที่ 15-16 มกราคม 2568 ณ โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่ 3 อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร การดำเนินงานดังกล่าวเป็นความร่วมมือภายใต้การสนับสนุนจากจังหวัดสกลนคร ตามโครงการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตรและพัฒนาภายใต้แนวคิด มหกรรมมะเขือเทศ Tomato Symposium ซึ่งเป็นการยกระดับการผลิตสินค้าเกษตร และพัฒนาเกษตรกรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร ทำให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น และเกิดเป็นเส้นทางสายมะเขือเทศขึ้นในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ในวันแรกของการจัดงานมีพิธีเปิดโดยนายพิสิทธิ์แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร และกล่าวรายงานโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ก้องภพชะอามาตย์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร บรรยากาศภายในงานมีการจัดกิจกรรมสัมมนาเชิงวิชาการ การจัดแสดงสินค้า แปลงสาธิต การจัดแสดงนิทรรศการด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร โดยมีนักเรียนนักศึกษาเกษตรกรและประชาชนทั่วไป สนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของการรายงานข่าว SNRU News แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ